ภายหลังจากเมื่อกลางสัปดาห์มีข่าวการแจ้งยุบค่ายของแม่ทาง GLG หรือว่าแกนไลท์กรุ๊ปซึ่งก็เป็นต้นสังกัดของว่าที่วงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่อย่างไฮคีซึ่งหนึ่งในสมาชิกของวงก็คือคนไทยคือลูกหนังสิตาราวงกระจ่างลูกสาวของตัวสรัญยูก็เลยทำให้หลายๆคนสงสัยว่าเมื่อทางค่ายแม่ยุบไปแล้ววงไฮคีที่มีเพลินเดบิวต์ผลงานซิงเกิลอัลบั้มแรกที่ใช้ชื่อจะได้เดินหน้าต่อไปหรือจะพับโปรเจกต์กลับคืนแล้วก็แยกย้ายกันไปซึ่งล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวดังกล่าวจะชัดเจนแล้วซึ่งทางค่าย GLG ก็เดินหน้าเต็มที่ในการเดบิวต์วงไฮคีเพราะว่าได้ทำการปล่อยคลิปทีเซอร์จากผลงานซิงเกิลอัลบั้มแรกออกมาแล้ว2คลิปโดยเป็นคลิปแนะนำตัวของสมาชิกของวงไฮคี2คนด้วยซึ่งอีก2คนที่เหลือรวมไปถึงสิตาราก็น่าจะปล่อยคลิปออกไปในไม่ช้านี้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามเว็บไซต์ข่าวก็ได้รายงานว่าทางค่าย GLG ก็ได้แถลงข่าวร่วมมือกับทางค่าย Sony Music Entertainment ของเกาหลีเพื่อพาวงไฮคีเจาะกลุ่มตลาดเพลงในต่างแดนในขณะเดียวกันทางค่ายก็มีการแจ้งช่องทางการจับจองผลงานเพลงชุดแรกของไฮคีทางโซเชียลออกมาอย่างต่อเนื่อง